นโยบายของกรมการแพทย์ก็คือว่าต้องการที่จะขยายบริการของโรงพยาบาลธัญรักษ์ลงไปสู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับซึ่งมีความจำเป็นครับเพราะว่ามีผู้ป่วยที่มีความต้องการที่จะรับบริการบำบัดรักษายาเสพติดมากขึ้นทำไมถึงมีชื่อว่ามินิธัญรักษ์เพราะว่ามินิธัญรักษ์เนี่ยเป็นการย่อสเกลของโรงพยาบาลธัญรักษ์ลงมาในขนาดที่เล็กลงเพื่อให้สามารถให้บริการผู้ป่วยในพื้นที่ตามบริบทแต่ละแห่ง ในระยะแรกครับเรามุ่งเน้นที่การให้บริการในผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งวิกฤตครับก็คือคนไข้ที่ได้รับการบำบัดรักษาพ้นระยะวิกฤตแล้วเนี่ยเข้ามาสู่การรักษาในมินิธัญรักษ์และให้การดูแลต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกระทั่งผู้ป่วยดีขึ้นและสามารถจำหน่ายออกไปได้ครับ เรามีการฝึกอบรมเวชศาสตร์ยาเสพติดสำหรับแพทย์และหลักสูตรเวชศาสตร์ฉุกเฉินทางด้านยาเสพติดสำหรับแพทย์ครับสำหรับพยาบาลเนี่ยเรามีหลักสูตรการพยาบาลผู้ป่วยยาเสพติดซึ่งมีหลักสูตรระยะยาวเป็นเวลาทั้งสิ้นสี่เดือนนอกจากนี้เนี่ยพยาบาลที่มีศักยภาพเป็นพยาบาลจิตเวชอยู่แล้วเรามีหลักสูตรระยะสั้นให้ใช้เวลา ห้าถึงสิบ วันครับสำหรับบุคลากรสหวิชาชีพอื่นๆเนี่ยมีหลักสูตรการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยในระยะกึ่งวิกฤตซึ่งบุคลากรทั้งสิ้นที่ผ่านการอบรมที่จัดโดยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีและกลุ่มธัญรักษ์ทั้งหกแห่งเนี่ยนะครับก็สามารถให้การดูแลผู้ป่วยในรูปแบบมินิธัญรักษ์ได้ครับ เรายังมีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานเพื่อให้ทางสถานพยาบาลต่างๆที่ดูแลในรูปแบบมินิธัญรักษ์มีความมั่นใจที่จะดูแลผู้ป่วย นอกจากนี้หลังจากที่มีคู่มือมีการฝึกอบรมไปแล้วเรายังมีการลงไปเยี่ยมกำกับติดตามเพื่อให้กำลังใจเพื่อให้ผู้ที่เป็นผู้ดูแลในรูปแบบมินิธัญรักษ์มีความมั่นใจที่จะดูแลผู้ป่วยได้ถูกต้องตรงตามมาตรฐานครับ สำหรับรูปแบบมินิธัญรักษ์ปัจจุบันมีความคืบหน้าไปมากครับมีการดำเนินการครบทุกจังหวัดตามควิกวินของนโยบายรัฐบาลครับซึ่งสามารถให้การดูแลผู้ป่วยไปแล้วเป็นจำนวนมากครับสถานพยาบาลมินิธัญรักษ์ที่เด่นๆมีหลายที่ครับซึ่งสามารถดูแลจนผู้ป่วยเนี่ยผ่านไปจนถึงระยะติดตามการรักษาแล้วด้วยซึ่งมีกระบวนการที่เราติดตามตัวชี้วัดอันหนึ่งที่เรียกว่าการคงอยู่ในระบบการบำบัดหลายๆแห่งเนี่ยสามารถผ่านตัวชี้วัดการคงอยู่ของผู้ป่วยในระยะบำบัดเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วยยาเสพติดในระยะยาวด้วยครับ